มาทำความรู้จักกับอเลอไทด์กันนะคะ รู้หรือไม่อเลอไทด์นั้นมีส่วนช่วยบำรุงสมอง เขาบอกว่าสมองดีเท่ากับสุขภาพดี และแน่นอนค่ะ สิ่งสำคัญของสมองก็คือเซลล์สมอง และเซลล์สมองของเรานั้นนะคะ ก็มักจะถูกทำลายด้วยปัจจัยหลายอย่างด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอายุวิธีการใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งความเครียดเองก็ตาม สิ่งเหล่านี้ก็มีผลต่อการทำลายเซลล์สมองของเราทั้งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงต้องดูแลและบำรุงสมองด้วยอเลอไทด์ทุกวันกันนะคะ โดยเฉพาะหนุ่มสาวที่ชอบหลงลืม ต้องรีบบำรุงสมองกันด่วนเลย เพราะอเลอไทด์นั้นนะคะ คือทางลัดที่ช่วยบำรุงสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะคะ หลายคนคงสงสัยว่าอเลอไทด์นั้นเหมาะสำหรับใครบ้าง พูดง่ายๆก็คือเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยค่ะ หรือว่าทุกคนในครอบครัวนั่นเอง อเลอไทด์นั้นนะคะ เหมาะสำหรับใครนะคะ ก็คือคนที่ต้องการบำรุงสมอง ช่วยเรื่องความจำและการเรียนรู้ เสริมสร้างความจำนะคะ ช่วยในการสร้างความจำรักษาความจำนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อเลอไทด์นั้นยังมีส่วนช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสื่อมสภาพให้สมบูรณ์ขึ้น อย่าลืมกันนะคะสำหรับอเลอไทด์เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อสุขภาพเซลล์สมองที่ดี ก็อย่าลืมทานอเลอไทด์1เม็ดทุกวันก่อนนอนกันนะคะ